สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วในช่อง Sook_Sun นะครับ วันนี้ก็พามาเที่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวนอกกระแสอีกหนึ่งจุดนะครับ ซึ่งจุดนี้ชื่อว่าหาดคำใส อยู่ตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีของผมนี่เอง ซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่แบบที่ท่องเที่ยวที่ว่าเขาทำเป็นที่ท่องเที่ยวโดยเฉพาะ แต่ว่ามันอยู่ด้านหลังบ้านเขาถูกไหม
ใช่
เขาก็เลย ทำแบบ ให้คนเข้ามาพักได้ มีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราไปแจ้งกันว่ามันมีอะไรบ้างแล้วกันเนาะ เดี๋ยวลองเดินทางเลยครับ ก็ถึงกันแล้วนะครับสำหรับหาดคำใสที่นี่นะครับบริเวณนี้ก็อยู่หลังบ้าน ของเจ้าของที่เลยเนาะ สำหรับค่าบริการของที่นี่เนี่ยเขาไม่เก็บค่าพื้นที่นะแต่เขามีไฟให้ใช้ก็คือมาหมดเนี่ยเขาเหมาไปเลย300 บาทไม่นับจำนวนคนนะครับก็คือเหมาไปเลย300 บาทคือ1คืน ส่วนตัวส่งโต๊ะที่นั่งแล้วก็อุปกรณ์พวกนี้ ทางเจ้าของเขาให้ใช้ฟรี แค่รักษาความสะอาดให้เขาแน่นะแค่นั้นพอนะฮะ ส่วนสถานที่กางเต็นท์ก็ บอกยังไงดีอะ ชอบตรงไหนก็ทิ่มตรงนั้นได้เลยครับ
พี่ก็ไม่บอกเลยไปเอาให้สดๆให้เลย
ไม่ เดี๋ยวมันจะแข็งไง
ต้องถามเชฟว่าวันนี้เราทำอะไรกินครับเนี่ย
อะไรนะครับผม วันนี้ก็มี เมนูไก่ ย่าง
ไอ้ตอนที่คิดกันไว้ไม่มีตัวนี้ใช่เหรอ
อ่ะ
อ่ะอันนี้ผมเพิ่งไปยิงจากป่ามา
ของแถมครับ
โอ้
นี่ไก่ป่านะครับ
โอ
เมนู้ไก่ป่านะครับ
epic epic
นี่ อันนี้หมูป่า
นั่นแน่
ท่านน่ะ
อันนี้ลูกชิ้นป่า
เราลืมว่าเรามีสัตว์ข้าง
ข้างเหรอ แล้วอย่างเงี้ยก็รอด10 ปีก็ไม่ให้แล้วกูว่าก็ไม่ให้อะว่า
นอนตรงกลางด้วย
จับขาได้แล้ว
เออ
เนี่ยเข้าที่แล้ว
ตั้งเต็นท์ให้มันดีๆ เอาแบบเบอร์สมมาตรสมมาตรอะ
อ๋อหัวอยู่เนี่ย
เออ
หัวอยู่เนี่ย
ตอนเป็นมุกซ้อนเสร็จเลย
เฮ้ย โอเคแล้วสภาพเนี้ยนะเต็นท์อะ
เออเต็นท์มันไม่หักหรอกมั้ง มาดูครับ คนเฮียไม่รู้ครับนั่งหลับ กดด้วยสัตว์เลย
ดูเต็นท์ด้วยครับดูเต็นท์ด้วย
เอา สัตว์จับนอนดีๆไม่ชอบ
โอ๊ย
เช้าแล้ว บรรยากาศยามเช้าบอกว่าสดชื่นมากที่นี่ อ่ะไม่ยังไงครับเรียกว่ามากับการแคมปิ้งครั้งแรก feel เป็นไงนอน
โอเคครับผม
ลำบาก ลำบากกับเต็นท์ข้างๆ
ลำบากกับเต็นท์ข้างๆอย่างเดียวครับ ที่ว่าตีนเต็นท์ตีลังกาครับ
<laughs> พอปู่พญานาคเข้าไม่งั้นแหละ
เต็นท์มันก็พือจริงว่ะ เต็นท์มันก็พือจริงว่ะ
บรรยากาศดีมากครับ เช้าตื่นมากับ อุณหภูมิ 19 องศา
19เลยเหรอ
เออ
อุ้ยเย็นนะ
ตอนตี 5
ไม่รู้ที่รู้ฉันเจ็บเอว
ตี 5:30 กับอุณหภูมิ 19 องศา ถือว่าเย็นครับ
โอ้ ดูเขานะครับเรียกว่ามาครั้งแรกมีพัดลมมาด้วย <laughs> เขาพร้อมกับเราอีก
ใส่แคมปิ้งของแท้ครับ
มึงมาสัมภาษณ์เต็นท์นู้นดิ
อันนู้นยังปิดเต็นท์อยู่เลยเข้าไม่ได้
เปิดเต็นท์เข้าไปสัมภาษณ์ได้เลยครับ
<laughs> มาสัมภาษณ์เต็นท์นู้นดิ
เต็นท์นู้นเขายังเฮ้ยลมเป่าหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยกูเห็นเต็นท์กระพือเลยเมื่อกี้นะ เอาเหรอลมเปล่า
เต็นท์กระพือเราเงียบอย่างนี้ไม่น่าใช่นะ
เหี้ยเจ็บเอวอะ เฮ้ยใครมาทำอะไรกูเนี่ย
ไหนดูแผลเลยดิ
ฮะ
ดูแผลเลยดิข้างหลังอะ
มึงจะเอาแผลตรงไหนอีกอะไอ้เหี้ยเต็มตัวไปหมดแล้วเนี่ยนี่ล่าสุดก็รถมึง
เอาข้างหลังไง มึงทำเองอันนั้นแหละ โอ้ยช้ำมึงเอ้ยอาทิตย์หนึ่งละมึง
เอาแผล เออแม่งไหลตามน้ำไปเลยเออ หาทำไอ้สัส
ไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับที่หาดคำใสสำหรับคนที่อยากมาเดี๋ยวเราแปะลิงก์เป็น
เราปักหมุดไว้ให้
ปักหมุดไว้ให้เพราะว่ามัน คือยังไม่ขึ้นในแมปตอนนี้ก็คือต้องตามหมุดมาก่อนเนาะ ส่วนเส้นทางการลงเนี่ยแนะนำให้ถ้าจะมาจริงๆควรเป็นรถกระบะออฟโรดมากกว่าเพราะว่าถ้าเป็นรถเก๋งมันน่าจะขึ้นลำบากหน่อยเพราะทางค่อนข้างชันนะครับ
ลงได้ครับแต่ขึ้นยาก
ใช่ ก็สวัสดีครับ
ไปที นี่กูไม่ขึ้นไปด้วยเมื่อกี้เนี่ย บอกพี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้อง
ไปดันไหม
ตามเลย
ไป คนละฝั่ง สะเดือยหน้ากระทิม
ไป
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เราค้าง
หนักอะไรวะ โอ้ย